สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวรัชมาสุขสวัสดิ์ค่ะ เป็นตัวแทนในกลุ่มนะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องบทการวิเคราะห์บทเพลงค่ะ บทเพลงที่กลุ่มดิฉันได้วิเคราะห์นะคะ คือจรรยาบรรณวิชาชีพครูค่ะ กลุ่มของดิฉันได้วิเคราะห์ออกมาได้ ห้า ด้าน เก้า ข้อนะคะ ด้านที่หนึ่งค่ะ จรรยาบรรณวิชาชีพต่อตนเองค่ะ ผู้ประกอบการทางการศึกษานะคะ ต้องมีวินัยในตนเองค่ะ พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์นะคะ ให้ทันต่อเหตุการณ์พัฒนาทางวิทยาการเศรษฐกิจสังคม และการเมืองอยู่เสมอค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิตกร กาญจนะ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ จรรยาผู้ประกอบวิชาชีพครู รักศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นในวิชาชีพครู และมีส่วนร่วมต่อองค์กรรักองค์กรมากๆครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางวรวรรณชินวงศ์นะคะ ได้รับหัวข้อที่สามด้านผู้รับบริการ ต้องรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์ต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะนิสัยที่ถูกและดีงามต่อศิษย์ต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของและสังคมของศิษย์ต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจา และจิตใจ ต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อ Natthakorn Taluengphat ครับ ได้รับมอบหมายด้านที่ สี่ ข้อที่ แปด ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ซึ่งช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สร้างสรรค์โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรมครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ธนมนเที่ยงธรรมนะครับ รับผิดชอบในหัวข้อที่ ห้า ด้านที่ เก้า นะครับ คือด้านของสังคมนะครับ ครูทุกคนนะครับพึงปฏิบัติและเป็นผู้นำในด้านการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและศาสนา รวมถึงศิลปะและวัฒนธรรม ภูมิปัญญาและสิ่งแวดล้อม รวมถึงรักษาผลประโยชน์ของสังคมนะครับ รวมถึงการมีความส่วนร่วมในด้านสังคมต่างๆ และพึงรักประชาธิปไตย ซึ่งเรามีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ และจากการสรุปนะครับ ผลงานเพลงจรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะครับ ทั้ง ห้า ด้าน เก้า ข้อนี้นะครับ ครูทุกคนนะครับต้องมีจรรยาบรรณทั้ง ห้า ด้านและ เก้า ข้อ ทั้งต่อตนเอง ต่อวิชาชีพ ต่อผู้รับบริการ และต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และต่อสังคม ครูทุกท่านพร้อมจะส่งศิษย์ให้ถึงฝั่งฝัน นั่นคือความสำเร็จของความเป็นครูครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุริยะมาเสนครับในกลุ่มกับผมวันนี้นะครับผมก็ได้รับมอบหมายนะครับในหัวข้อวิเคราะห์ข่าวครูเยี่ยมบ้านนะครับครูลงพื้นที่ออกปฏิบัติเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลทุรกันดารเพียงใดนะครับครูก็ต้องเข้าไปในพื้นที่ให้ถึงนะครับข่าวที่กลุ่มกับผมได้วิเคราะห์ในวันนี้นะครับก็หลังจากที่นักเรียนได้หยุดเรียน ไปนะครับ หลายวัน นักเรียนไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับเป็นพื้นที่ที่ทุรกันดารนะครับ ครูก็ต้องเข้าไปถึงนะครับเพื่อจะเห็นความเป็นอยู่ของนักเรียนนะครับและอาจจะเป็นโอกาสที่ ค้นพบผู้ที่ยังรอคอยความช่วยเหลือของครูนะครับ ความสามารถหลังจากที่นักเรียนเนี่ยขาดเรียนบ่อยนะครับและลาหยุดบ่อยเพราะนักเรียนเนี่ยไปรับจ้างเก็บผลปาล์มนะครับตามสวนเพื่อช่วยครอบครัวนะครับ แลกกับค่าตอบแทนนะครับโรงเรียนก็จึง ต้องปรับการเรียนการสอนนะครับเพื่อให้ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับโดยจัดเตรียมการบ้านไว้ให้นะครับแล้วช่วย แล้วช่วงเย็นนะครับมีเวลาก็จะสอนเสริมให้แทนนะครับและ ช่วยเรื่องอาหาร โรงเรียนไปกินที่บ้านนะครับตอนเย็นอยู่เป็นประจำทุกคนช่วยกันผลักดันให้นักเรียนเรียนต่อนะครับในโรงเรียนขยายโอกาสจนจบการศึกษา กลุ่มกับผมก็ขอสรุป ข่าว และการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
อันนี้ยืนตรง